เจ้าพ่อนครบาลคนล่าสุดถูกกระชากหน้ากากออกมา เขาคือบังหมัดคลองตัน นายวันชัยมะอินวัย ห้าสิบสี่ ปี ผู้มีอิทธิพลอยู่ที่ย่านคลองตัน เมื่อโดนตำรวจเฉพาะกิจ ดี อี หรือชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางดิจิทัล ภายใต้การบัญชาของนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการ ดี อี บุกบ้านพัก รวบตัวคดีเว็บพนันออนไลน์ เครือข่าย ยู เอ อี แปด ยึดของกลางได้ทันทีนับร้อยล้าน โดยวงเงินหมุนเวียนของเว็บพนันมีถึง สี่พัน ล้านบาท เผยโฉมหน้าอันแท้จริงของคนดัง คนใจบุญอย่างบังหมัด ที่แท้ก็ตรงตามภาษิตก็อดฟาเธอร์ เบื้องหลังความร่ำรวย มีอาชญากรรม บังหมัดนับเป็นก็อดฟาเธอร์เมืองไทยยุคใหม่ รวมทรงของเจ้าพ่อหลายๆคนมาไว้ที่ตัวเองคนเดียว อย่างการขยันพรีเซนต์ผ่านสื่อว่าเป็นคนใจบุญ ช่วยชาวบ้าน ก็ละม้ายคล้ายกับแคล้วธนิกุล อดีตเจ้าพ่อนครบาล ที่โดนบัญชีดำเด็ดชีพ สมัยแคล้วธนิกุล พึ่งสื่อกระแสหลักอย่างโทรทัศน์เป็นเครื่องมือ ประชาสัมพันธ์ตัวเอง แต่บังหมัดใช้สื่อยุคใหม่ที่ทรงพลังเป็นเครื่องมือ ก็คือ ติ๊กต็อก ที่เดินตามหลังบังหมัดเป็นขโยง คือเหล่ามือปืนนักฆ่า ไม่ผิดจากแนวทางของแคล้วธนิกุล บังหมัดยังโปรดปรานการตั้งวงเล่าในบ้าน กับบรรดาลูกขุนสมุนทรงโจร สักตัวกันลายพร้อยเป็นสิบสิบคน บางเวลาก็ถอดเสื้อกินเหล้า อันนี้จึงละไม้คล้ายกับกำนันนกนครปฐมยังไงอย่างนั้น แต่บังหมัดเป็นขั้นกว่าของกำนันนก คือนั่งเก้าอี้หลุยกันทั้งแก๊ง โต๊ะกินเหล้าก็ยังเป็นของแบรนด์เนมเวอร์ซาเช่ ความยิ่งใหญ่ของบังหมัด เวลาจัดงานวันเกิด ผู้คนจะมาร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลาม ดึงดูดนักการเมืองแนวใจถึงพึ่งได้ ให้ไหลไปรวมกัน ราวกับมีฝนตก อย่างในวันอยู่บำรุง ก็ไหลไปหาบังหมัด ขึ้นไปจับไมค์อวยพรบนเวที พูดอวยบังหมัดว่า ต้องปิดสนามหลวงจัดงานวันเกิดแล้ว จะได้รองรับคนได้พอ ขณะที่สังคมให้ความฮือฮากับบังหมัดแบบฉาบฉวย ผ่านสื่อที่เห็น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับรู้เลยว่า ชีวิตความเป็นมาของบังหมัด สกปรกโสมมขนาดไหน เขาเป็นอาชญากรเหี้ยม ไต่เต้าขึ้นมาด้วยวิถีของคนนอกกฎหมาย ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ตั้งแก๊งนักเลงคุมผับ รับจ้างยิงคน จนมีชื่อขึ้นมา ก็ขึ้นเหนือไปเป็นลูกน้องของป่าไม้มาเฟียคนดัง นายวิสิทธิ์พึ่งรัศมี ที่จังหวัดตาก ก่อนกลับมาร่วมทีมกับนักฆ่าหมายเลขหนึ่งเมืองไทย อย่างจ่าบึง สิบเอกบุญตรีมุสกะ อดีตทหารม้ามาเฟีย เปิดบริษัทรับจ้างอุ้มฆ่าคน เพื่อจบปัญหาขัดแย้งธุรกิจ ทำอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แม้แต่ผู้หญิงก็ยังถูกแก๊งบังหมัดอุ้มฆ่าอย่างไร้ปาณี สไตล์ของบังหมัดเวลาอุ้มฆ่าใคร เขาจะเอาศพไปทิ้งตามชนบท พื้นที่ห่างไกล ในสภาพเปลือยเปล่าทุกศพ เพื่อเบี่ยงเบนให้ตำรวจเข้าใจว่าเป็นฝีมือของมาเฟียจีน ไม่ใช่มาเฟียแขก นอกจากนี้ยังลามไปอุ้มฆ่าพ่อค้ายาเสพติด เพื่อรีดเงินสกปรก ทำรายได้อย่างงามให้บังหมัด ตำรวจคู่ปรับเก่าของบังหมัด ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นบิ๊กก้อง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก.คนปัจจุบัน โดยขณะพากองปราบไล่ล่าบังหมัด มียศพันตำรวจเอกเท่านั้น สุดท้ายบังหมัดก็ไม่รอดมือบิ๊กก้อง ถูกศาลพิพากษาให้ประหารชีวิต แต่ระบบยุติธรรมไทย น่าจะโลกสวยเกิน บังหมัดไม่ยักถูกประหาร แต่อยู่ในคุก จนพ้นโทษออกมาอย่างไม่นานเกินรอซะอย่างนั้น นักโทษประหารอย่างบังหมัด ติดคุกแค่ สิบสี่ ปี สอง เดือน ขณะอยู่ในคุกก็บำเพ็ญตนเป็นขาใหญ่ เป็นเจ้าพ่อคุก ประกอบธุรกิจค้ายาเสพติดจากในคุก พร้อมกับสะสมสมุนโจรไว้เพียบ พอหลุดออกมาใช้ชีวิตข้างนอก เหล่าร้ายจากในคุกก็ตามติดมาเป็นมือปืน สังกัดซุ้มบังหมัดกันเป็นขยงใหญ่ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า วางมือจากการเป็นโจรเป็นนักฆ่าแล้ว แค่ทำรีสอร์ทปล่อยกู้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แต่ความร่ำรวยและอิทธิพลกลับสวนทางกับคำพูด บังหมัดยิ่งใหญ่แบบพรวดพราด จนพังอาจเป็นเจ้าพ่อนครบาลคนปัจจุบัน จากยาเสพติด บังหมัดขยายลายธุรกิจไปยังเว็บพนันออนไลน์อันหอมหวาน หวานขนาดตำรวจยังตั้งแก๊งทำเว็บพนันออนไลน์กันโครมโครม แล้วทำไมโจรแบบบังหมัดจะไม่เอาด้วย คราวนี้เลยรวยยกกำลังสอง เลยมีคำถามว่า แล้วทำไมตำรวจถึงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ กับเครือข่ายเว็บพนัน ยู เอ อี แปด ของบังหมัดมาตลอด ถ้าไม่ได้ชุดเฉพาะกิจของ ดี อี ที่รัฐมนตรีสถาปนาเพื่อคานอำนาจตำรวจ ป่านนี้บังหมัดก็คงจะลอยนวล กอบโกยความร่ำรวยจากลูกหลานไทยไปอีกนาน นอกจากค้ายาและทำเว็บพนัน บังหมัดยังเคยถูกทาบทามจากมาเฟียจีนเทา ให้ร่วมทำธุรกิจ Entertainment Complex ด้วย เมื่อไม่นานนี้เอง โดยบังหมัดลุยปรับปรุงอาบอบนวดเก่า ย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ตรงปลายถนน ในถิ่นคลองตันของตัวเอง ลงทุนไปนับร้อยล้าน เนรมิตข้างนอกข้างในให้เวอร์วังอลังการ ซอยด้านในเป็นห้อง วี ไอ พี ค่าเช่าห้องคืนละเป็นแสนบาท บริการเสิร์ฟยาเสพติด ให้ปาร์ตี้กันแบบไม่ต้องกลัวตำรวจจับ เรียกว่าถอดแบบมาเป๊ะกับผับจินหลิง ของมาเฟียตู้ห่าวที่ถูกทลายไปแล้ว แต่บังหมัดจะทำมากกว่าตู้ห่าว คือจะ import สาวสวยจากจีนแผ่นดินใหญ่ แบบคัดของเกรด เอ ล้วนๆ เอามาขายบริการด้วย ราคาค่าตัวแยกต่างหากจากค่าเช่าห้อง วี ไอ พี เดชะบุญ ตำรวจในยุคที่มีพลตำรวจโททิติแสงสว่างนั่งเป็นผู้บัญชาการ ไม่เอาด้วย ไม่ว่าบังหมัดจะพยายามเคลียร์ด้วยส่วยมหาศาลแค่ไหนก็ตาม